แนะนำนะครับ Fail Fast Success More นะครับล้มให้เร็วสำเร็จให้สุดก็ง่ายๆครับหนังสือเล่มนี้กลั่นมาจากประสบการณ์ของ 10X Consulting ในเครือ Daily Group ที่เรามีโอกาสได้ รวบรวมเอาประสบการณ์ที่คนที่เขาทำแล้วเกิดความก้าวหน้าในชีวิตทีมและองค์กรนะครับ เอามาส่งมอบในรูปแบบที่เป็นเรียกว่าทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะคิดได้ แล้วก็ทำเนี่ยทำได้เกิดทักษะติดตัวเองนะครับ ไปจนถึงวันที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ไม่มีใครเอาไปจากเราได้เลย แล้วก็แน่นอนครับ ทั้งหมดทำแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจน เพราะผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ ในทุกๆวงการนะครับ ในทุกๆวงการ ดังนั้นแล้วจึงเป็นหนังสือหรือว่าสื่อที่ตั้งใจให้ทุกๆท่านสามารถนำไปใช้ได้จริง ผ่าน ตัวท่านเอง อย่างที่ออกแบบได้ด้วยตัวเองครับผม